วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ เย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ส่วนใครอยากให้ดูดวงตรงขึ้น ทักดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ซึ่งก็จะมีแบบแชทแบบคอลแบบแรนดอมนะคะ จองทางไลน์ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เขาฝากบอกคุณว่าอะไร เธอเป็นยังไงบ้าง เธอสบายดีไหม ฉันกำลังปรับตัวเอง ฉันกำลังพยายามทำตัวเองให้ดีขึ้น แล้วพยายามคิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มีโอกาสได้เจอกัน ฉันคิดถึงเธอนะ คิดถึงเธอตลอดเลย แม้เราจะอยู่ไกลกัน แม้วันนี้เราจะไม่ได้เจอกัน แต่ก็ไม่มีวันไหนที่ฉันไม่คิดถึงนะ ฉันคิดถึงเธอตลอด คิดถึงด้วยความผิดหวังด้วยความเสียใจ รู้ว่าที่ผ่านมาทำเรื่องให้เธอเสียใจผิดหวังมาก จนเธอรู้สึกเหนื่อยใช่ไหมกับความสัมพันธ์เนี้ย ฉันเพิ่งคิดได้ ฉันเพิ่งรู้สึกตัว แล้วก็เลยอยากขอโอกาสแก้ไขมัน รู้แล้วว่าเธอทุกข์ใจแค่ไหน รู้แล้ววันที่ไม่มีเธอเนี่ยมันเสียใจยังไง ฉันอาจจะเพิ่งคิดได้ในวันที่เธอเริ่มแบบถอยห่างออกไปออกไป จนตอนนี้เธอแบบห่างไปจากความสัมพันธ์นี้เยอะพอสมควรแล้ว จนมันมีการเปลี่ยนแปลงขนาดนี้แล้วอะ แต่ฉันเองก็ยังสับสนว่า ถ้าฉันต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ล่ะ ฉันต้องทำแบบไหน ฉันต้องทำยังไง อาจจะต้องปรึกษาผู้ใหญ่ หรือทำได้แค่ขอพรความรัก หรือ มันทำยังไงได้อีก ให้เธอได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์หรือเริ่มต้นกันใหม่ ฉันจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ขอแค่ได้รับโอกาสอะ แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้เลยว่าเธอจะให้โอกาสฉันไหม ทำยังไงดีอะฉันจะต้องปรึกษาทางไหนดี ฉันสับสนไปหมดแล้ว นี่คือข้อความตอนเย็นที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ เขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนธาตุดินนะคะ กันย์พฤษภมังกรนะคะ ราศีพฤษภนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมราศีธนูนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ประมาณนั้นอาจจะเกิดวันศุกร์วันจันทร์วันอาทิตย์นะคะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวทักไลน์นะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย